ผมบอกแล้วว่า ผมอยากให้ พังงาเนี่ย กินอิ่ม นอนอุ่น ทุนมีหนี้หมด ทำยังไง นะครับวันนี้เราจะกลับไปหลักการเดิมที่ที่พ่อหลวงเราสอนเรา บอกลูก ไปดูเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ต่อให้ตอนนี้จะมีโควิด สิบเก้า ให้ต้องระวัง แต่คนพังงาก็ยังสามารถอยู่ดีมีสุขได้ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดิน ทะเลรายรอบ โดยเฉพาะอาหารการกินนี่แหละครับ ที่หาเก็บได้จากในรั้วบ้าน ไม่ต่างจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาแห่งนี้ ที่ปรับผืนดินเล็กๆ เป็นแปลงผักสวนครัว ทั้งพริก มะเขือ กะเพรา โหระพา ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง คะน้า และอีกมากมายตามแนวทางการดำเนินโครงการที่เริ่มจาก ผู้นำต้องทำก่อน คิกออฟโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง จังหวัดพังงากันไปแล้วครับ
ครับโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่จะ ช่วยเหลือเยียวยาตนเองหรือคนในครอบครัวภายใต้สภาวะการที่เกิดขึ้น คือการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งทุกคนวันนี้ตามแนวทางก็คือ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับเพราะงั้นเมื่ออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราควรจะมีกิจกรรมนะครับที่จะ ทำให้กับครอบครัว แล้วก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยเหลือเรื่องของ การลดค่าใช้จ่าย หลังจากที่เกิดสถานการณ์ด้านโควิดแล้วมันก็มีผลกระทบต่อด้านเศรษฐกิจนะครับในการหารายได้ในแต่ละวัน ถ้าเรามีส่วนนี้มาเสริมมาเติมได้ มันก็ทำให้ทุเลาปัญหาความเดือดร้อนในครัวเรือนลงไปได้วันนี้ผมก็ใช้พื้นที่ของจวนผู้ว่าการจังหวัดส่วนหนึ่งเองนะส่วนเล็กๆนะครับ ก็แบ่งมาการสนับสนุนโดยความร่วมมือของสำนักงานพัฒนาชุมชนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้เราก็มาร่วมกัน แบ่งปันแชร์เป็นเจ้าของนะครับ แล้วพอมันออกดอกผลเดี๋ยวผมก็เอาไปแบ่งปันนะครับเพื่อนข้าราชการพี่น้องประชาชน ก็เอาไปจากเนี่ยครับจากจวนผู้ว่าเนี่ยครับนะครับ พี่น้องเหมือนกันครับถ้าอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนเราก็ช่วยกันนะครับนับหนึ่งวันนี้ นะครับไม่กี่วันท่านก็ได้กินละ
โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับเป็นโครงการที่ น้อมนำพระดำริของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ที่ได้ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาปลูกผักกินเองนะครับในครัวเรือนเป็นการ สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ทางกรมการพัฒนาชุมชนได้มีนโยบายปฏิบัติการในช่วงที่มีการฟื้นฟูในช่วงที่มีการต่อสู้กับภัยโควิดนะครับ ให้พี่น้องได้มีปัจจัยสี่ในเรื่องอาหารเนี่ยวันนี้ก็เป็นปฏิบัติการนะครับทำกันอย่างนี้ตลอดเพื่อ สู้กับโควิดทำให้จิตใจมีความสุขแล้วก็ได้มีอาหารปลอดภัยไว้กินในครัวเรือนนะครับ
โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองต้านภัยโควิด สิบเก้า แฮชแท็ก สุขจังแอดพังงา ภายใต้แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงาเชิญชวนชาวพังงา ร่วมปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย สิบ ชนิดในบ้าน โดยเริ่มแล้วจากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ซึ่งคิกออฟตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ตามหลักการที่ว่าจะพัฒนาใครเขาต้องเริ่มจากตัวเราก่อน แล้วจึงมาต่อกันที่ต้นแบบของผู้นำหรือพ่อเมือง จากแปลงผักสวนครัวที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาที่เห็นนี้ ก็จะถูกส่งต่อไปยังบ้านพักรองผู้ว่า ผู้นำระดับจังหวัดลงสู่บ้านพักนายอำเภอ บ้านกำนัน บ้านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไปครับ จากนั้นจะผนึกกำลังตั้งระบบแบบครบวงจร จัดตั้งกลไกแผนปฏิบัติการทุกระดับ มีระบบติดตามประมวลผลการขับเคลื่อนโครงการด้วยนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวแบบเข้าถึงทุกครัวเรือน ตั้งเป้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยทีมปฏิบัติการก็จะลงให้คำแนะนำในหมู่บ้านนะครับ พร้อมสร้างเครือข่าย จัดทำทะเบียนปราชญ์ปลูกผัก จัดทำเอกสารถ่ายทอดองค์ความรู้ จัดตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ผัก ลดรายจ่ายสร้างความมั่นคงทางอาหารในครัวเรือนอย่างยั่งยืน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ต้านภัยโควิด สิบเก้า แฮชแท็ก สุขจัง แอทพังงาครับ